สวัสดีครับ พวกเราสามคนนะครับ เป็นตัวแทนกลุ่มแปดนะครับ จะมานำเสนอโครงงานของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมน็อตสืบศักดิ์อนันตาครับ มาจากคณะมนุษยศาสตร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ชานินนะครับ มาจากคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลนพคุณนะคะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับผมและโครงงานของเราในวันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอโครงงานก็คือ Beat the pastic pollution นะครับ หรือว่าการลดมลพิษจากจากพลาสติกนะครับ ซึ่งโครงงานนี้นะครับ เป็นโครงงานที่สอดคล้องกับ เอส ดี จี ข้อที่ สิบสาม นะครับ Climate Action หรือว่าการดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อนครับผม ครับผมมูลเหตุแรงจูงใจความสนใจของเรานะครับ ก็คือเนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับ สภาวะโลกของเรานะครับ มีแนวโน้มที่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมหรือว่าไฟป่านะครับ ซึ่งการเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยมีมาได้จากหลายสาเหตุนะครับ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญนั่นก็คือการเกิดมลพิษจากพลาสติกขยะพลาสติกนะครับ ถึงแม้นะครับว่าขยะพลาสติกเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายเลย แต่ว่าการใช้พลาสติกเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ยมันก่อให้เกิดขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลย ฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับ ทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยจึงเล็งเห็นปัญหานี้แล้วมีแนวคิดที่จะช่วยกัน ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับ ด้วยการจัดทำโครงงานเรื่อง Beat pastic pollution หรือว่าการลดมลพิษจากพลาสติกครับผม เพื่อเป็นการลดผลกระทบจากพลาสติกต่อสิ่งต่างๆรอบตัวเราครับ
ครับแนวคิดของโครงงานนะครับ ทางคณะผู้จัดทำมีความเห็นว่าคนส่วนใหญ่นั้นยังเลือกที่จะรับถุงพลาสติก หรือมีการใช้งานถุงพลาสติก และยังไม่ค่อยพบเห็นการแยกขยะ จากปัญหาข้างต้นทำให้เกิดมลพิษจากพลาสติกเป็นอย่างมาก ทางเราจึงได้ทำการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง เกี่ยวกับปัญหาในการเกิดมลภาวะจากพลาสติก พบว่าบางคนนั้นยังมีการใช้ถุงพลาสติกอย่างต่อเนื่อง และไม่เข้าใจถึงหลักการจัดการปัญหาขยะก่อนลงถังด้วยหลัก เจ็ด อาร์ โดยกลุ่มตัวอย่างมีความเห็นว่าการลดการใช้ถุงพลาสติกเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ไม่ยาก แต่ปัญหาของพลาสติกก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ทางผู้จัดทำโครงงานนะครับ จึงสรุปปัญหาได้ดังนี้ หนึ่ง การใช้ถุงพลาสติกที่ยังมีมากอยู่ในปัจจุบัน สอง คนส่วนใหญ่ยังไม่มีวิธีการจัดการกับพลาสติกได้ดีพอ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง นะครับ รณรงค์ให้มีการแยกขยะตามแต่ละประเภทก่อนนำไปทิ้ง สอง มีการติดป้ายรณรงค์ให้คนเห็นบ่อยๆ เพื่อจะได้ไม่ลืมนำถุงผ้าไปด้วย และคิดโครงการซื้อของครบราคาที่กำหนด จะได้รับถุงผ้าแทนการให้ถุงพลาสติก สาม เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะตามประเภท และให้ความรู้เกี่ยวกับหลัก เจ็ด อาร์ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆด้วยครับ
ค่ะผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ คาดว่ากลุ่มเป้าหมายจะมีการใช้พลาสติกลดลง มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการพลาสติก และมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะก่อนลงถังด้วยหลัก เจ็ด อาร์ มากขึ้นค่ะ ค่ะ ความคิดเห็นนะคะ เราได้ทำการเสนอวิธีแก้ไขให้กับกลุ่มตัวอย่าง และได้ข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นวิธีที่ดี แต่อาจขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคล และอยากให้มีการปลูกฝังเรื่องการคัดแยกขยะตั้งแต่วัยเด็กค่ะ สอง เห็นด้วยกับการแก้ปัญหาการแจกถุงผ้า อาจจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้ร้านค้า และการติดป้ายจะต้องเสียค่าดูแลเพิ่มเติม และอาจเป็นการเพิ่มขยะอีกด้วย สาม การเผยแพร่ความรู้ออนไลน์ เป็นวิธีที่ค่อนข้างเข้าถึงกลุ่มคนได้ดี อาจช่วยให้คนส่วนใหญ่หันมาแยกขยะมากขึ้น และได้รับความรู้อีกมากมายค่ะ
ครับผมและทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอจากกลุ่มเรานะครับ พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Fly me to the moon. Fly me to the moon.